มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่นกว่าหมอดู มิตรเอิร์ธให้ความรู้ รอยเลื่อนสกายเมื่อ สอง ปีที่แล้วสรุปตรงเป๊ะ กลายเป็นโพสต์ที่มีคนเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมากนะคะ หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจมิตรเอิร์ธเคยให้ความรู้รอยเลื่อนสกายประเทศพม่าแจ้งเตือนประชาชนไว้แล้ว โดยระบุว่ารอยเลื่อนสกายยาว หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ผ่าครึ่งพม่าจากเหนือลงสู่ทะเลอันดามันไทย เรียกสเกียง ฝรั่งเรียกสแกง และพม่าเรียกสกาย รอยเลื่อนสกายพาดผ่านเมืองสำคัญของเมียนมาทั้ง มิจินา มันทะเล ตองยี เนปิดอร์ พะโคและย่างกุ้งค่ะ ซึ่งสกายเป็นขอบของแผ่นเปลือกโลกเก่านะคะ แผ่นซุนดาและแผ่นพม่าปัจจุบันคือแผ่นยูเรเซีย เมื่อแผ่นดินอินเดียวิ่งชนแผ่นยูเรเซีย ขอบแผ่นเปลือกโลก รอยเลื่อนสกายที่ยังไม่เชื่อมกันสนิทจึงเกิดการเลื่อนตัวนะคะ ซึ่งรูปแบบรอยเลื่อนนั้นมีการเลื่อนตัวได้หลายรูปแบบค่ะ โดยรอยเลื่อนสกายนั้นเลื่อนตัวในแนวระนาบแบบด้านขวา โดยความรุนแรงรอยเลื่อนสกายเคยส่งมาถึงไทยสำหรับพฤติกรรมแผ่นดินไหวภายใน ห้าสิบ ปี สกายสามารถเปลี่ยนเป็น เจ็ดจุดศูนย์ มิจินา บวก เนปิดอร์ โดยแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดสามารถเกิดขึ้นได้ในอีก กอไก่ ห้า ปี ขอไข่ สิบ ปี คอควาย ห้าสิบ ปี ก่อนที่เพจจะสรุปในช่วงชีวิตเรา น่าจะมีโอกาสเห็นอีเวนต์ใหญ่ๆจากสกาย ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ประเทศเมียนมาซึ่งต้นเหตุมาจากรอยเลื่อนสกาย ความรุนแรงยังส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยหลายพื้นที่ โดยที่กทมเกิดเหตุตึกถล่มลงมาและอาคารสูงหลายแห่งได้รับความเสียหายค่ะ โดยผู้ใช้โลกออนไลน์จำนวนมากต่างแชร์โพสต์ดังกล่าว และขอบคุณเพจดังกล่าว เขียนให้ความรู้ทางวิชาการ และเป็นประโยชน์อย่างมากต่อประชาชน บางคนถึงกับแซวว่าแม่นกว่าหมอดูอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ